ยังออกแนวเฮฮาได้อยู่นะคะ เพราะมางานได้เจอเพื่อน ทั้งศิลปินทั้งยูทูบเบอร์ค่ะ คุณบอยพิษณุก็ยิงมุกกระจายแบบนี้ พร้อมถ่ายคอนเทนต์ตัวเองอีกสักหน่อยนะคะ ในงานจับคู่แข่งขันกอล์ฟการกุศล หารายได้ให้สภากาชาดไทยค่ะ ก็ต้องตั้งกล้องแบบนี้แหละนะคะ เจอใครก็สำหมดค่ะ จนดูเผินๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เห็นร่าเริงแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ความจริงก่อนจะมาถ่ายงานค่ะ คุณบอยเพิ่งปล่อยคลิปใหม่ประกาศว่า หรือเราจะเลิกทำคอนเทนต์ดี จนหลายคนตกอกตกใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าตัวก็บอกว่าออกอาการท้อค่ะ
มีความสุขมากนะทุกคนที่
เพราะทำช่อง Bad Boy มาแล้ว
ผมได้
สี่ปี
ลุกขึ้นมาทำคลิป Bad Boy กับ
ทำไปทั้งหมดสองร้อยหกสิบคลิปนะคะ
น้องๆทีมงานของเอ็ม
ยอด Subscribe ยังไม่ถึงหนึ่งล้าน
Production มีความสุขมากเลย ตลอดเวลาช่วง
แถมตอนนี้อัลกอริทึมปรับลดการมองเห็นกระทบหนักเลยทีเดียวจากคนดูหลักล้านลดเหลือหลักแสน
สามถึงสี่ปีที่ผ่านมานะครับ ก็รู้สึกว่าแบบ
ล่าสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน วิว เจอแบบนี้หมดใจค่ะ เพราะเจ้าตัวบอกว่าทุกคอนเทนต์เนี่ยเราตั้งใจผลิต มีทีมงานทำด้วย แถมเป็นแบบออร์แกนิกนะคะ ก็คือไม่ได้ซื้อไม่ได้ boost post อะไร ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีใครมองเห็นตอนนี้ คนเข้าถึงน้อย ก็ท้อนะคะว่าครีเอเตอร์อยู่ยากอาจจะเป็นขาลงแล้วก็ได้ค่ะ
ไม่เคยหวังอะไรอยู่แล้ว แรกๆมันแบบเราเพจเราไม่เคยไม่เคย boost post ไม่เคยอะไรเลยเป็นทุกอย่างเป็นออร์แกนิกมากเลย แล้วคนมันก็จะดูแบบคลิปหนึ่งล้านวิวหรือว่าอะไรมันมันมันง่ายแสนง่ายมาก แล้วเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมา ช่วงหลังๆอะไรอย่างเงี้ย มัน คนมองเห็นน้อยลงอ่ะคนมันเหมือนถูกปิดการมองเห็นแล้วก็ยอดวิวมันก็เลยน้อยน้อยมันก็เลย พอเราเป็นคนที่แบบ เราเป็นคนตั้งใจทำคลิปไงนึกออกไหมว่าทุกครั้งที่เราก็แบบว่าทุกครั้งที่โพสต์ไปเราก็อยากจะดูเฮ้ยวันนี้ยอดวิวเท่าไหร่ละวะคนดูเข้ามาดูหรือเปล่าวะคอมเมนต์อะไรหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยหรือว่าเราควรจะปรับอะไรหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่หลังๆมันเริ่มยอดวิวมันน้อยอ่ะแล้วก็คนก็ชอบมาบ่นว่าแบบ ไม่เห็นโพสต์คลิปเลยเดี๋ยว ทำลงทุกอาทิตย์เลยตั้งแต่ทำมาไม่เคยมีอาทิตย์ไหนที่ไม่เคยโพสต์มันโทษอะไรไม่ได้หรอกมันเราไม่ได้โทษอะไรเลยนะจริงๆเราไม่ได้โทษ อะไรเลยเพียงแต่ว่า พอเวลามันเปลี่ยนหรือว่าอัลกอริทึมเปลี่ยนหรือ คนที่ทำแพลตฟอร์มนี้เขาเซตแบบไหนอะไรไว้แบบไหนอะไรเงี้ยเราก็ไป เราไปต่อสู้เลยเขาไม่ได้หรอกมันเหมือนเราเราเราอยู่ในแพลตฟอร์มเขา เขาอยากจะวางยังไงเราก็ต้องตามเขาอะไรอย่างเงี้ยเรา พูดไปเขาก็ไม่ได้ยินหรอกเอาพูดง่ายๆเขาก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจหรอกว่า ครีเอเตอร์ทั้งหลายเขาเขาได้รับผลกระทบยังไงผมว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมดกับครีเอเตอร์ทั้งหลายอ่ะโดยเฉพาะคนทำคลิปแล้วแบบเขาก็แบบท้อใจเยอะนะ
ออกแนวน้อยอกน้อยใจนะคะ แต่เมื่อถามว่าตัดใจเลิกทำจริง ๆ หรือเปล่า คุณบอยบอกว่าตอนนี้คิดหนักค่ะ เพราะยังเห็นกำลังใจจากแฟนรายการเนี่ยยังส่งมาไม่ขาดเลย ก็แซวเล่นๆค่ะว่าอาจได้เห็นตัวเองกลับไปจับไมค์ร้องเพลงนะ เพราะหลายคนอาจแทบลืมไปแล้วว่าคุณบอยพิษณุเนี่ยเข้าวงการจากการเป็นนักร้องนะคะ